จากวันที่ตกชั้นด้านความถึงตกชั้นมาพี่ธงรับงานตรงนี้ T สี่ T สาม T สอง เกือบจะเลื่อนชั้นเมื่อสามปีที่แล้ววันนี้ทำสำเร็จแล้วมันเหมือนลบฝันร้ายไหมพี่ความรู้สึกเป็นไง
คือจริงๆก็เหมือนเหมือนลบฝันร้ายแหละแต่จริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่า นัดที่จริงที่สามมาขอนแก่นเนี่ย ก็ความมั่นใจไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าคือเข้ามาทีแรกอ่ะเราก็ตั้งเป้าว่าอยากจะพานครปฐมเลื่อนแชมป์แบบเออเลื่อนเลื่อนชั้นแบบได้แชมป์แชมป์มันก็สงสัยว่าทำไมปีนั้นเราได้ชิงที่สามก็เลยคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลา เพราะว่าอยากจะให้ดูว่านี่คือสิ่งที่ ทำไว้ตั้งแต่ได้แชมป์ T สี่ นี่นะฮะภาพนี้ทำไว้ตั้งแต่แชมป์ T สี่นะฮะ เป็นภาพที่ ดูมาตลอด สี่ห้า ปีครับนี่คือภาพทำขึ้นมาเองสำหรับได้แชมป์ T สอง ได้แชมป์ T สอง มันมหัศจรรย์มากนะฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โพสต์ที่หน้าเพจอันนี้คือภาพที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็ดูทุกวันมาสี่ปีไม่อยากเชื่อมันสำเร็จเร็วขนาดนี้ไม่อยากเชื่อมหัศจรรย์มาก
กับปีหน้าครับพี่แน่นอนว่าโอเคมันก็มีข้อสงสัยอยู่เพราะว่าพี่ธงก็ยังไม่โปร
ครับ
ตรงนี้มันก็ยังวางอนาคตนี้ไว้ตรงนี้อันนี้ได้มีการพูดคุยยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวต้องรอสรุปแหละต้องรอสรุปความชัดเจนจากทางสมาคม ทำมาที่ทำมาที่สโมทำมาที่สโมสรว่าสรุปแล้วมันจะเป็นยังไงต้องรอสรุปเพราะว่าถ้ายังยึดตามแนวทางเดิมอ่ะมันก็คงต้องหาโค้ช pro license มาทำครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มองภาพรวมปีนี้ครับพี่ถือว่าสถานการณ์เราเคยคุยกันก่อนแล้วนี้ว่า T สองปีนี้มันดุเดือดพอสมควรเลยปีนี้ทำได้สำเร็จแล้วถือว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
พอใจมากครับต้องบอกก่อนว่า ทีมของเราไม่ได้เป็นทีมที่เงินถุงเงินถังทีมของเราไม่ได้มีโค้ชที่เก่งมีนักเตะที่ดังแต่ทีมของเราเนี่ยสามารถฝ่าฟันมาได้มันพิสูจน์ได้เห็นว่าอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านคำว่าทีมที่เป็นแชมป์ต้องมีนักเตะที่เก่งต้องมีโค้ชที่ดีแล้วก็ต้องมีงบประมาณที่สูง วันนี้แสดงเห็นแล้วว่าเด็กผมไม่เก่งครับแต่ผู้คนเล่นด้วยหัวใจเล่นด้วยทีมเวิร์ก เออเราชนะคู่ต่อสู้น้อยมากนะครับแต่เราก็เล่นด้วยทีมเวิร์กก็สิ่งที่คาดหวังไว้จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับตั้งเป้าไว้ปีหน้าปีหน้าจะใช้ชุดนี้เล่นต่อให้ได้แชมป์แต่ก็ปีนี้มันเร็วมันเร็วเกินฝันจริงๆครับ
อืมสุดท้ายครับแฟนบอลวันนี้ สามพัน กว่าคนมาดูแล้ววันนี้ได้ฉลองแชมป์แล้ว
ครับ
รูปที่พี่ธงทำก็ได้แล้ว
ได้
มันมันพี่พี่ธงมีอะไรจะบอกถึงแฟนๆวันนี้ไหมครับ
ก็มันเป็นวันที่มหัศจรรย์มากนะครับ อย่างที่บอกรูปที่ชูเมื่อสักครู่เป็นรูปที่ หลังจากจบได้แชมป์ T สี่ ก็ทำแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะต้องพาขึ้น Thaileague ด้วยตำแหน่งแชมป์ มันก็ คิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็ตั้งเป้าไว้ปีหน้าจะเอาให้ได้แต่ด้วยสถานการณ์หลายอย่างมันทำให้เราติดขัดก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันครับว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับที่ที่ภาพนี้มันสามารถมาโชว์ได้ในวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแฟนบอลนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับที่เอ่อสนับสนุนกันมาตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารขอบคุณน้องๆทุกคนที่ช่วยกันเอ่อเล่นด้วยหัวใจจริงๆครับบอกเลยว่าทีมนี้เล่นด้วยหัวใจจริงๆครับแล้วก็ทีมเวิร์คครับ